สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกรอบหนึ่งเนาะกะครูปุ้ยค่ะ สาวสุรินทร์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ ว่าสิมื้อนี้เฮาสิเมนูอีหยังเนาะมาเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้เมนูตำถั่วนะคะ กุ้งสดนะคะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อกุ้งเด้อคุณน่ะ อุ้ย นะคะ นี่ค่ะ กินแบบ ร้อนแรงไปเลยมื้อนี้เผ็ดๆนะคะตำถั่วกุ้งสดนะคะ นี่ นะคะอุ้ยกินแกมกับอันกระเทียมดองเนาะพี่น้องเอ๋ยมามามากินนำกันค่ะมื้อนี้ ซิมกุ้งก่อนเด้ออันดับแรกเด้อมาเบิ่งกุ้งเขาสดๆนะคะ จากทะเลเลยเมืองระยองนะคะ สาวสุรินทร์แต่อยู่เมืองระยองก็ต้องกิน กุ้งสดๆนะคะ นี่ อืม ตำปลาร้ากุ้งสดนะคะ รสจัดแห้ง ทั้งเผ็ด ทั้งจัด ค่ะ กระเทียมดอง สาวสุรินทร์มีน้ำพริกกากหมูนะคะน้ำพริกกากหมูแต่ว่า บ่ทันได้เฮ็ดค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดมื้อใดสิเอามาไลฟ์สดเนาะใครอยากกินก็ อ่าสั่งมาได้นะคะน้ำพริกกากหมูแม่ม้วน เฮ็ดขายอยู่ประจำนะคะแต่ว่าตอนช่วงนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดมื้อใดก็สิบอกเด้อค่ะเด้อ อืม แก้มได้มาละ มื้อนี้บ่มีเส้นค่ะมื้อนี้มีตำถั่วกุ้งสด มาละ อืมสดน้ำ มีแห้ง ได้กินปลาร้า อีกจักโตเด้อ นี่ค่ะราดน้ำ ตัวใหญ่ๆ สดๆนะคะ จากทะเลเมืองระยอง เกลือกระเทียมดองค่ะ เอาหรือผักเอียงเนาะซื้อมาแล้วลืม ยั่วๆค่ะ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ นี่ก็มาละ อืม สาวสุรินทร์ขอแนะนำเลยค่ะเจ้าว่า ผู้ใดที่อยู่ จังหวัดระยองก็ได้ มีลูกมีหลานอยากเรียนต่อนะคะปวชปวส ก็ไปสมัครได้นะคะที่ Rtec ช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ เปิดพฤษภาเนี่ยผู้ใดที่บ่ทันได้มี บอลให้ลูกเรียนนะคะรับสมัคร เข้ามารับสมัครติดต่อครูปุ้ยก็ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของนักเรียนอยู่นะคะ ใครบ้านไหนมีที่เรียนให้นักเรียนนะคะ อืม สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งนัว ดูแล้วว่าผักอีหยัง เขาเอิ้นลูสบิดว่าซั่น หลังบ้านบอกมาลูสบิด อืม อืม รสชาติมันก็สิคล้ายๆหัวไชเท้าบ้านเรา นะคะ แต่สีสันเขาสวย รสชาติคือกันเลยคือกันกับอัน หัวไชเท้าบ้านเฮา มาละพี่น้อง อืม อืมกุ้งตัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ คำใหญ่ๆไปเลย มะเขือเทศราชินี แซ่บ ทำยังไงเลยพี่น้อง กุ้งกับมะระเอ้ยถือกันเป็นยังเลย เอาน้ำใส่หน่อยสักหน่อย อืม กินมื้อต่างหลายอืม ไว้ที่นี่ก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้า